ทีนี้ เราจะเห็นแล้วว่าเวกเตอร์4มิติเนี่ยขนาดกำลังสองของมันเนี่ยมีได้ทั้งบวกลบศูนย์ มันเลย เราสามารถจำแนก เวกเตอร์4มิติ ออกเป็น3พวก นะครับ ซึ่งก็ควรจำนะครับ3พวกนี้มีอะไร พวกแรกก็คือพวกที่ขนาด กำลังสอง ติดลบ พวกนี้เราจะเรียกว่าเวกเตอร์เหมือนแกนเวลา ผมขอใช้คำว่าคล้ายแล้วกันนะคล้าย แกนเวลา หรือภาษาอังกฤษก็คือ time like vector four vector นี่คือภาษาอังกฤษของเวกเตอร์4มิตินะครับเผื่อ ท่านใดจะ ลอง search Google ดูว่าfour vector มันเป็นยังไงเหมือนกับที่ผมสอนไหมแต่ว่าที่ผมสอนอาจจะต่างจาก reference นะครับก็ไม่เป็นไรผู้เรียนก็เรียนหลายๆวิธีนะครับ ต่อไป เวกเตอร์ที่กำลังสองเป็นบวก ขนาดกำลังสอง เป็นบวก อันนี้ จะเรียกว่าเวกเตอร์คล้ายแกนอวกาศ ไหนๆก็จะหรูละเอาให้หรูที่สุดเลยเวกเตอร์คล้าย ปริภูมิ อ่ะหรูที่สุดเลย <laughs> เวกเตอร์คล้ายปริภูมิก็ภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทย ไม่แนะนำนะครับพูดภาษาอังกฤษไปเลยภาษาอังกฤษเนี่ยมันพูดได้ทั่วโลกนะครับ อันนี้เรียกว่า space like S P A C E C E like four vector พูด four vector แล้วนึกถึง ยี่ห้อสีประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่า four season นะครับ ต่อไปขนาดกำลังสองเป็นศูนย์ พวกนี้จะเรียกว่าเวกเตอร์คล้ายแสง เวกเตอร์คล้ายแสงหรือ ที่เราจะเรียกว่า light L I G H T light four vector นะครับ light four vector หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่ง เรียกตรงๆเลยว่าเวกเตอร์ศูนย์ เวกเตอร์ศูนย์ภาษาอังกฤษก็คือ null four vector N U L L null ตัวนี้แปลว่าศูนย์นะครับแล้วก็ four vector ทีนี้ขอคอมเมนต์นะ ที่ผมเขียนสีดำเนี่ยก็คือผมใช้สัญลักษณ์อะไร mostly plus ถ้าเราไปดูวิกิพีเดียหรือดูตำราอ้างอิงหรือเรียนคอร์สกับอาจารย์ท่านอื่น ท่านอาจจะใช้ mostly minus ถ้าอาจารย์ท่านใช้ mostly minus มันจะกลับกันถ้าขนาดกำลังสองเป็นบวก สำหรับ mostly minus จะเป็น time light ถ้าขนาดกำลังสองเป็นลบสำหรับ mostly minus จะกลายเป็น space light ซึ่งไม่เป็นไรนะครับ เราเรียนแค่หนึ่งอย่างก่อนท่านที่ชมทางบ้านเรียนตามผมเนี่ยเรียนแค่หนึ่งอย่างก่อนแล้วไว้ถ้าเราได้เข้ามหาลัยหรือได้อ่านตำราแล้วเจอ mostly minus ก็ขอให้รู้ว่า มันจะสลับกัน นะครับอ่ะผมลบไปนะครับเพื่อป้องกันการงง ถ้าใครอยากจดตามจดตามนี้ได้เลยเพราะว่าผมใช้ mostly plus นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นบรรยายปนตัวอย่างเนอะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวอย่างจากหนังสือดูนะครับว่าเป็นยังไง ตัวอย่างกับแบบฝึกหัดต่างกันตรงไหนแบบฝึกหัดมันจะง่ายๆเนอะ พอตัวอย่างมันจะออกแนวประยุกต์มันจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนโจทย์ทรยศนิดนึงนะครับดูจากข้อนี้ก็โจทย์ทรยศแล้ว ตัวอะไรตัวแรกมา 8i อ้าวไหนว่า t ขึ้นก่อน ถัดไปคือลบ 5k ถัดไปคือ 4t ถัดไปคือ 4j ยังไงวะ ต่อไป w ตัวแรกเปิดหัวมาเลยตัว i ถัดไปตัว j ถัดไปตัว k ถัดไปตัว t อะไรแล้วอันนี้ก็คือให้เราบวกเวกเตอร์4มิติธรรมดาแล้วสัญลักษณ์นี่อะไร u กำลัง0 u กำลัง1 u กำลัง2 u กำลัง3อะไร งงนะครับเห็นไหมล่ะก็จะเจอ ความซับซ้อนซ่อนเงื่อน โอเคนะครับจุดประสงค์ของโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็คืออยากให้เราเรียงลำดับ ให้ถูกนะครับ อันเนี้ยเขาจงใจสลับลำดับมั่วๆซึ่งทำได้ไหมทำได้เพราะว่าการบวกมันสลับที่ได้ แต่เขาสลับอย่างเงี้ยมันดูแล้วงงใช่ไหมเราก็ควรจะสลับกลับมาให้มัน เป็นไปตามแบบที่มันควรจะเป็นคือดูแล้วไม่งง ก็ลำดับนะครับมันก็ควรจะเป็น t x y z แบบนี้นะครับที่เป็นระเบียบในสายตาผมนะก็จะเป็นแล้วก็เอา t ขึ้นก่อนก็คือ 4t แล้วก็เอาตัว x ขึ้นใช่ไหมครับก็บวก 8i แล้วก็เอาตัว y ขึ้นก็คือบวก 4j แล้วก็ตบท้ายด้วยตัว z ก็คือลบ 5k แบบนี้ต่อไปเวกเตอร์ w ก็ต้องเอาตัว t ขึ้นนะครับก็คือ 6t แล้วก็ถัดไปตัว x ก็คือลบ 15i ถัดไปคือตัว y ก็คือบวก 12j ถัดไปคือตัว z ก็คือ 18k แล้วสองอันนี้บวกกันได้ u ก็บวกกันเนอะง่ายๆบวกกันได้ u ก็คือ4บวก6ได้ 10t แล้วก็ถัดไป15ลบ8ได้7ลบ7นะครับ ถัดไปไอ้สองตัวนี้บวกกันก็คือบวก16ถัดไป2ตัวนี้บวกกันก็คือจะเป็นบวก 13k แบบนี้ก็ ขอให้เรียงลำดับให้มันเป็นระเบียบก่อนข้อเนี้ยถ้าใครเปิดหัวมาแล้วทำเลยนะถ้าทำแบบ ลืมดูอ่ะนะทำแบบลืมดูก็จะได้คำตอบนี้ ก็คืออะไร2ตัวนี้บวกกัน ได้ลบ7ใช่ไหม ลบ7แล้วก็เผลอเขียนเป็น t ด้วยต่อไป2ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ได้7แล้วก็เผลอเขียนเป็น i ด้วย ต่อไป2ตัวนี้บวกกันได้22แล้วก็เผลอเขียนเป็น j ด้วยแล้วก็2ตัวนี้บวกกันได้10แล้วก็เผลอเขียนเป็น k ด้วยก็ผิดนะครับฉะนั้นเราต้องเอามาสลับลำดับให้เหมือนกันก่อน ซึ่งการสลับลำดับเนี่ยที่ผมแนะนำครับว่าให้เป็นลำดับนี้ t x y z นี่คือ u นี่คือ u แล้วสิ่งที่โจทย์ให้หามันหาอะไร u กำลังศูนย์ไม่ใช่นะครับ สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์สากลผมไม่ได้คิดขึ้นมาเอง อันนี้พวกเราอย่าพูดว่า u กำลังศูนย์นะให้พูดว่า u ตัวยก ศูนย์หรือก็คือ u ใน องค์ประกอบ อ่ะ องค์ประกอบ ที่ 0เวลาเรานับเวกเตอร์4มิติเนี่ยมันก็จะนับสิ่งนี้นี่คือองค์ประกอบ ก็คือ10ผมเขียนเป็นตัวสีน้ำเงินแล้วกันก็คือ10 ลบ7 16 13ถ้าผมบวกเลขถูกนะรบกวน ผู้ชมทางบ้านเช็คการบวกเลขด้วย <laughs> ถ้าบวกเลขถูกก็คือ10 ลบ7 16 13เนี่ยคือองค์ประกอบ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ component ต่อไป ที่เหลือล่ะเรียกว่าอะไร T X I J K ไหนยังจำคำพูดที่คุณครูสอน ที่คุณครูม.ปลายพูดได้ไหมคุณครูพูดว่าอะไรพูดว่า basis ใช่ไหม ภาษาอังกฤษ basis ซึ่งภาษาไทยผมขอเขียนแต่ว่าเด็กๆจำคำว่า basis อะดีแล้ว มันแปลว่าฐานราก อะไรฐานรากเอาไปว่ามันแปลว่าฐานราก ก็เด็กๆจำคำว่าเนี่ย component คือ10 ลบ7 16 13 basis คือ T I J K ทีนี้วิธีนับเนี่ยเขาจะไม่นับ1 2 3 4เขาจะนับว่าตัวเนี้ยคือตัวที่0ตัวเนี้ย ก็คือ component ที่0 basis ที่0นี่คือ component ที่1 basis ที่1นี่คือ component ที่2 basis ที่2นี่คือ component ที่3 basis ที่3นับ0 1 2 3ถ้าใครเรียนเขียนโปรแกรมก็จะชิวๆอ๋อนับ0 1 2 3เขียนโปรแกรมก็นับ0 1 2 3เหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เขียนโปรแกรมก็จะเจอเฮ้ยนับ0โอเค <laughs> นะฉะนั้น แปลว่า u 0เนี่ยอย่าลืมนะนี่ไม่ใช่ u กำลัง0 u 0เราจะตอบว่า10อย่ามาเอ้ยอาจารย์อะไรกำลัง0ต้องตอบ1ไม่ใช่ ยกกำลัง ต่อไป u 1คือ u ตัวยกที่1หรือก็คือ u องค์ประกอบที่1ตอบลบ7ต่อไป u ตัวยก2คือ u องค์ประกอบที่2ตอบ16 u องค์ประกอบที่3ตอบ13นะครับ ทีนี้เป็นข้อตกลงระหว่างผมกับผู้เรียนนะครับ การเขียนเนี่ยถ้าผมเขียนอย่างเงี้ยคือตัวยกไม่ใช่ยกกำลังถ้าผมจะเขียนยกกำลังผมจะพยายามใส่วงเล็บ นี่คือ u ยกกำลังศูนย์ นะ ถ้าเกิดผมเขียนยกกำลังอย่างเช่น u 1แล้วอยากจะยกกำลังสองผมก็จะเขียนใส่วงเล็บแล้วก็มีเลข2นะ ก็เอาไปว่ายกกำลังอ่ะผมจะใส่วงเล็บแล้วก็มีตัวชี้กำลังแต่ถ้าเกิดเป็นเลขยกอย่างเงี้ยคือตัวยกนะครับไม่ใช่ยกกำลัง นี่ก็คือ จบแบบฝึกหัดข้อที่1นะครับตัวอย่างข้อ2เขากำหนดเวกเตอร์มาให้3ตัวก็คือเวกเตอร์ A 4 มิติเป็นแบบนี้ เวกเตอร์ B 4 มิติเป็นแบบนี้และเวกเตอร์ C 4 มิติเป็นแบบนี้แล้วแบบฝึกหัดข้อ2มันมี2ข้อย่อยคือกอไก่จงคำนวณอันนี้ โอ้โหเห็นแล้วก็หน้ามืดแล้ว ขอไข่จงคำนวณอันนี้โอ้โหถ้าใครอันนี้หน้ามืดอันนี้จะเป็นลมนะ ไม่เป็นไรก็ค่อยๆทำนะครับอันนี้เราก็ทำในวงเล็บก่อนแล้วก็ทำ A บวก B ก่อน อันนี้เขาเรียงลำดับมาถูกแล้วไม่เหมือนตัวอย่างข้อหนึ่งตัวอย่างข้อหนึ่งเขาคงอยากให้เรา ฝึกเรื่องการเรียงลำดับอ่ะอันนี้เขาเลยเรียงมาให้แล้ว นะก็ งั้นก็บวกเลยนะครับ t บวก t เนาะก็คือจะเป็น3บวก5บวก2ได้5 5t ต่อไปแกน i นะแกน i แกน i ก็จะเป็น ลบ 8i ทีนี้ แกน y มันมีเฉพาะใน b ก็จะเป็น ต่อไปแกน z มันมีเฉพาะใน a โอเคนะครับสรุปก็คือ5เนี่ยมันมาจาก2 3บวก2 4ตัวเนี่ยมันมาจาก8บวกกับลบ12ต่อไป0บวก5แล้วก็0ลบ2ได้แบบนี้ จากนั้นเราเอา c มา dot นะเอา c มา dot อ่ะเขียนอย่างนี้แล้วกันก็คือ c dot กับ a บวก b ได้อะไรเอ่ยก็เอาแกนเวลาคูณกันก็คือจะเป็น3คูณ5ต่อไปเอาแกน x คูณกันก็คือจะเป็น3คูณลบ8ต่อไปแกน y คูณกันก็คือ2คูณ5ต่อไปแกน z คูณกันก็คือ6คูณลบ2แล้วแกน x ใส่บวกแกน y ใส่บวกแกน z ใส่บวกแกนเวลาใส่ลบเป็น mostly plus ครับก็คือ mostly plus แปลว่า บวกเป็นส่วนใหญ่ก็เนี่ยมีบวก3ตัว ฉะนั้นอันนี้จะได้ลบ15อันนี้3 8 8 3 24แต่มันมีเครื่องหมายลบก็จะเป็นลบ24อันนี้บวก10อันนี้ลบ12อ่ะคิดเลข ก็ขอใช้เครื่องคิดเลขไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นไหนก็ได้ไหนแล้วตัดอันนี้ก่อนลบ10บวก10ลบ12ได้ลบ2แล้วก็กดเครื่องคิดเลขนี้เลย ก็คือลบ15ลบ26นะ ได้ลบ41นี่คือคำตอบข้อกอไก่ เดี๋ยวผมจะลบแล้วทำข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่เจอแล้วก็จะเป็นลม โอเคลบนะครับ ก็ ใจเย็นๆก็ค่อยๆทำนะ เราทำวงเล็บแรกก่อน 2c ได้เท่าไหร่ ก็คือเอา2คูณกระจายเข้าไปทุกตัวก็จะได้เป็น 6t บวก 6i บวก 4j บวก 12k แล้วก็เอา b มาบวกนะครับฉะนั้น 2c บวก b เอา b มาบวกก็จะเป็น6บวก2เป็น8 8t ต่อไป6บวกกันลบ12ได้ลบ6ต่อไป4บวกกับ5ได้9ต่อไป12บวกกับ0ก็ได้12เป็นอย่างนี้ต่อไปเราทำลบ a บวก b ทำตัวหลังนี้นะครับลบ a บวก b อันนี้ เดี๋ยวผมขอเขียนนี้ก่อนเดี๋ยวงงนะครับมันก็คือลบ 3t ก็คือเอาเครื่องหมายลบคูณเข้าไปก่อนลบ 3t ลบ 4i บวก 2k อย่างนี้ แล้วก็บวกด้วย 2t ลบ 12i ลบ 5j โอเคแล้วโยงเส้นนะครับก็สองตัวนี้มาเจอกัน ก็จะได้เป็นลบ3บวก2ก็จะเป็นลบ t เฉยๆต่อไป2ตัวนี้เจอกัน ลบ4ลบ12ได้ลบ16ต่อไป j ไม่มีฉะนั้นก็ไอตัวเนี้ยอยู่เดียวๆจะเป็นลบ5ต่อไป k ไอนี่อยู่เดียวๆก็จะเป็นบวก2 เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว คำสั่งสุดท้ายของมันเนี่ยก็คือเอา2ตัวเนี้ยมา dot กัน นะผมขอลบไปนี้นะครับเดี๋ยวว่าเส้นตีกัน ก็ลองเช็คดูนะครับว่าการคำนวณอะไรถูกต้องไหม อันนี้คือลบ a บวก b ส่วนอันนี้คือวงเล็บแรกก็คือ 2c ลบ 2c บวก b เอา2อันนี้ dot กัน นะตามคำสั่งโจทย์ ก็แกนเวลาคูณกันก็จะเป็น8คูณกับลบ1ต่อไปแกน x คูณกันโอ้ตัวนี้คูณยากลบ6เจอกับลบ16ต่อไปแกน y เจอกันก็จะเป็น9เจอกับลบ5ต่อไปแกน z เจอกันก็จะเป็น12เจอกับ2แล้วแกน x ใส่บวกแกน y ใส่บวกแกน z ใส่บวกแกนเวลาใส่ลบ ทีนี้ลองดูดีๆนะครับ8 1 8ลบเจอลบเป็นบวกฉะนั้นตัวนี้จะเป็น8ต่อไป ลบเจอลบเป็นบวกฉะนั้นก็จะเป็นบวก6 6 3 16 6 7 8 9อย่างนี้ต่อไปอันนี้ลบ45ต่อไปบวก24แล้วอันนี้ขอกดเครื่องคิดเลขนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคิดเลขในใจเลยอาจจะ ผิดได้8บวก96ลบ45บวก24ฉะนั้นผลการ dot product ในข้อขอไข่ ก็จะตอบ83ตามนี้นะครับ นี่คือแบบฝึกหัดข้อ2